สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 17 กันยายน พศ 2564 เราพบกันในวิชาภาษาไทยนะคะ อันดับแรกนักเรียนฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐานชุดที่ 14 ก่อนนะคะ แล้วนักเรียนมาดูหนังสือภาษาพาที วันนี้เรายังอยู่ที่บทที่ 7 เรื่องความฝันเป็นจริงได้ นักเรียนดูแบบฝึกหัดทักษะภาษาเล่มสีส้มนะคะ มาตรฐานในวันนี้ก็คือท 1.1 ป 3/2 อธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่าน มาตรฐานท 2.1 ป 3/1 คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด มาตรฐานท 4.1 ป 3/1 เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ นักเรียนดูวันนี้นะคะว่าคุณครูให้ทำอะไร ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้า 70 ถึง 73 นะคะ ในหน้า 70 ถึง 72 เนี่ยนักเรียนสามารถหาคำตอบได้จากหนังสือภาษาพาทีเรื่องความฝันเป็นจริงได้ ในหน้า 93 ถึง 97 พอมาแบบฝึกหัดหน้า 73 นะคะ ให้นักเรียนคัดลายมือให้สวยงามนะคะ เรามาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดกันในหน้า 70 หน้า 70 ให้นักเรียนตอบปริศนาคำทาย ข้อแรกเขาถามว่าฉันนั้นคืออะไร อาศัยในป่า จำศีลภาวนา เวทมนต์มากมี คำตอบก็จะอยู่ในเรื่องนี้ทั้งหมดเลยค่ะ คือใครคะ อาศัยในป่า จำศีลภาวนา มีเวทมนต์ คำตอบก็คือฤาษีนะคะ พอหน้าต่อไปหน้า 71 ข้อ 2 เขาบอกว่าเขียนคำจากคำอ่านต่อไปนี้ จากตัวอย่างเขาให้คำอ่านมานะคะ ให้คำว่าบรรยากาศมา แล้วให้นักเรียนหาคำเขียนที่ถูกต้อง นักเรียนก็หาได้จากคำศัพท์ท้ายบทนะคะ หน้าต่อไปให้นักเรียนอ่านคำแล้วเลือกคำเติมลงในช่องว่างให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ คำที่เขาให้มาคือคำว่าบรรเลง ดาวฤกษ์ บรรลือ บันทึก ฤาษี บรรยากาศ ข้อ 1 โจทย์ถามว่าดาวที่มีแสงสุกใสคืออะไร ดาวก็คือต้องตอบว่าอะไรอยู่แล้วคะ ดาวฤกษ์ค่ะ พอหน้าต่อไปนักเรียนก็คัดลายมือด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ